สวัสดีค่ะ กวางจาก Condothai ค่ะ วันนี้จะพาไปดูห้องที่ชาโต้รัชดาซอยสิบสามค่ะ ไปกันเลย เนี่ยด้านในห้องนะคะ จะมีซิงค์ล้างจานอยู่ซ้ายมือนะคะ ถัดเข้ามาจะเป็นห้องน้ำ นี่ค่ะ ภายในห้องน้ำ ก็จะมีโต๊ะนั่ง มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ มีชั้นวางของ มีโซฟา แล้วก็เป็นเตียงนอนค่ะ ด้านนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า วิวด้านหลังจะมองเห็นตึกอีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นภาพโดยรวมของห้องนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช.